กว่าจะเก็บหมดอันท้ายเลยเว้ย <laughs> ขี้เกียจเอาจริงๆไหมขี้เกียจเก็บยางไม้แล้วทุกวันนี้โอ้โหกว่าจะเก็บเสร็จตั้งแต่มืดจนเช้าตรู่โอ้โห บรรยากาศยามเช้ากาเทอร์เลอร์เบิร์ดที่วิ่งมาเกาะขามันมาเกาะขาแล้วมันยังไงมันยังไงอาการเป็นยังไงฮะเทอร์เลอร์เบิร์ดมันเป็นยังไงโอ้โหมันต้องลุมใช่ไหมมันต้องลุมมันต้องลุมมือ ยังไงยังไงตัวยากหรือ โอ้โหนี่มันพี่ดีเล็กนะเว้ย โอ้โห มาละเตอขอเดือหน่อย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 อย่าขวางขอเดือหน่อยโอ้ขอโทษทีมาละเตอ ช่วงนี้เสบียงใกล้จะหมดเล่นไปจนบางทีลืมเลยลืมดูเสบียงเวลาจะหาเนื้อกินโอ้โหเสบียงหมดไม่มีเผาเดี๋ยวเราต้องทำเนื้อย่างเผาบ้างวันนี้เนื้อ A15 แม่กว่าจะเดินถึงเอาสิ แม่อยากให้มันมีลิฟต์ไดโนเสาร์จริงๆเว้ยกว่าจะเดินขึ้นมาถึงคิดดูดิอ้อมไปอ้อมมาหมดเวลาครึ่งชั่วโมงแล้วเราเล่นไปวันๆแบบนี้โอ้โหวันหนึ่งได้อะไรได้อะไรก่อน <laughs> โอเค thank you ดีเล็กลูกพ่อโอ้โหเมื่อคืนฝ่าฟันกันมาเรียกได้ว่าทั้งเป็นตัวไปเก็บเนื้อเก็บเนื้อไม่พอไปเก็บยางไม้ให้พ่อด้วย นี่แหละฮะก็คือเราปีนไม่ถึงไงประเด็นคือปีนไม่ถึงก็เลยต้องใช้พี่ดีเล็กไป โอ้โหแล้วดูเนื้อโอ้โหวันนี้เสบียงเราต้องมาแล้วต้องผลิตเนื้อต้องทำเนื้อเผาว่าวันนี้ลูกผมต้องได้กินเนื้อ A15 เผาฮะ <laughs> นี่ไม่ใช่เนื้อวัวแต่อย่างใดมันเป็นเนื้อไดโนเสาร์โอเค เช้าๆแบบนี้ต้องเคลียร์ของ แต่ไม่มีอะไรเคลียร์หรอกช่วงนี้เราไม่ได้บ้าหอบฟางเราหอบไปได้ของจำเป็น เห็นไหมเยอะแยะ แล้วเดี๋ยววันนี้เราทำที่เผาเนื้อเป็นแบบเนื้อย่างสำเร็จรูปเลยดีกว่าไม่ใช่แบบแคมไฟละนี่ไงเลเวล50นี่คือเตาเผาสำเร็จรูปโอเค ครับในเครื่องนี้เลย fabricator เครื่องยนต์ ใช้ของเยอะปะ ไม่เยอะเท่าไหร่นะเฮ้ยถือว่าใช้ของไม่เยอะเท่าไหร่นะแบบนี้ ก็จะมีเหล็กคริสตัลซีเมนต์แล้วก็น้ำมัน โอเคเรามีของอยู่หรอก ปัญหามันขาดตรงนี้แหละ เราขาดคริสตัลว่ะ ของทุกอย่างมีครบนะจริงๆ คือหินไอ้เหล็กเราก็มีไม่มากหรอกข้างล่างเพราะว่าเราเอาแองกิโลไปเผามาก่อนหน้านี้ใช่ไหมที่เราไปเก็บบนเขามาแต่ว่า ปัญหามันอยู่ที่โอ้โหคริสตัลไม่ได้เก็บมาด้วย ใช่สิ แม่ <laughs> ไอเราก็คิดว่าครบจะได้เผาเลยโอเคงั้นวันนี้เราต้องไปเก็บคริสตัลอีกโอ้โหมันได้อย่างนี้ไปพี่ยาเจน ไม่มีซะด้วยโอ้ยเราได้จะเจาะมา โอ้โหถ้าเราเจาะมาคือมันก็หนักตัวไงแล้วตอนนั้นเราไปเก็บแต่เหล็กถูกไหมเราเอาพี่อาเจนคีบแองกิโลไปเก็บแต่เหล็กไม่ได้คิดจะไปเก็บคริสตัลเฮ้ยไปบนเขาดีกว่าเฮ้อกว่าจะถึง เอาเถอะยังไงก็กว่าจะมาถึงแล้วนะหมดไปเป็นชั่วโมงกว่าๆในการขี่พี่อาเจนขึ้นมาให้มันได้อย่างนี้สิ <laughs> โหแล้วเหล็กโอ้โหเหล็กเกิดโคตรเยอะเลยวันเนี้ย โอเคเดี๋ยวเราฟาร์มคริสตัลเสร็จวันนี้ฟาร์มเหล็กด้วย วันนี้ฟาร์มเหล็กด้วยไหนๆก็ขึ้นมาแล้วนานๆทีจะได้ขึ้นมาเพราะฉะนั้นเราต้องเคลียร์ให้หมด โอเคไม่มีปัญหา เดี๋ยวเราเนี่ยแหละเราขุดเองเลยแล้วก็เอาไปให้พี่อาเจนถือแบก ขุดแต่มันหนักนะเอาจริงๆคริสตัลนี่มันหนักตัวนะ คือมันหนักมากเลยฮะต้องบอกเลยว่ามันหนักจริงๆอ่ะนี่แหละเราถึงต้องเอาลูกมาแบกด้วย พี่อาเจนก็ยังไม่แบกได้เท่านกยักษ์นะจริงๆต้องจับนกยักษ์แล้วแต่ว่านกยักษ์อะมันเคลื่อนที่ช้า ใช่ไหมพี่อาเจนว่าช้าแล้วโอ้โหนกยักษ์ช้ากว่า วับโอ้โหแล้วดูมัน <laughs> วับโอเค ไปอยู่ข้างบนแล้วสูงเลยนี่แหละวิธีการเก็บคริสตัล คือเราไม่ได้ใช้เยอะขนาดนั้นไงแล้วมันก็ไม่ได้ต้องการเยอะขนาดนั้นไงแต่เราก็จำเป็นต้องเก็บไปด้วยไหนๆก็มาแล้วเนาะเผื่อไว้ โอ้ หนักตัวเฉย โอเค ว้ายเจ้ากบ เนื้อไม่ได้หูไม่ได้เอาใส่ไว้ให้เจ้ากบเลยอะน่าสงสารว่ะ โอ้เจ้ากบว่าขอโทษไม่ได้ฟาร์มเนื้อมาไว้ให้ โอเคเท่านี้น่าจะพอมาให้พ่อขี่แล้วก่อนรอบหน้าเดี๋ยวพ่อเอามาเผื่อเฟิบเฟิบเฟิบดูการกระโดดของเจ้ากบเฟิบดึง <laughs> เฟิบเฟิบเฟิบดึง โอ้โห เป็นไงคิดถึงไม่ได้เล่นเจ้ากบนานโอ้โหเอามาปล่อยไว้กับพี่เองกิโลเจ้ากบบอกพอผมมาทำไมอ่ะ <laughs> ไม่ได้ใช้งานเลยใช่ไหม โอเคเดี๋ยวจะเอาเจ้ากบลงข้างล่างแล้วแต่กลัวเองกิโลเหงาไงประเด็นนี่แหละเช้าๆแบบนี้ฟาร์มซะหน่อยครับผมเพราะว่าคือเหล็กมันเกิดเยอะมากอ่ะบางคนบอกว่าพี่ฮะเล่นแล้วเหล็กมันไม่เกิดข้างบนเนี่ย ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเหตุผลปัจจัยมันเพราะอะไรนะแต่พี่มาทุกครั้งมันเกิดทุกครั้งนะก็เห็นมันเกิดเยอะด้วยแต่อาจจะเป็นถ้าเล่นในออนไลน์นะผมอันนี้ก็ไม่ทราบว่าเพราะพี่ไม่ได้เล่นในออนไลน์นะผมอาจจะแบบไปทับกับที่คนอื่นหรือว่าอาจจะ ก่อสิ่งปลูกสร้างเยอะไปข้างบนเนี่ยคือถ้าก่อเยอะไปมันก็อาจจะมีผลในการที่เหล็กไม่เกิดหรือเปล่าไม่แน่ใจครับผม แต่ว่าวันนี้เราก็เน้นๆฟาร์มเพราะโหมันเกิดแบบมโหฬารเลยนะเอาจริงๆดูดิ <laughs> จะฟาร์มยังไงให้มันหมดวะเนี่ยโอ้ยแต่ใดๆก็มาแล้วเนาะแบกไปเถอะเนี่ยเอ็งกิโลข้อดีของเอ็งกิโลนะต้องบอกไว้ก่อนว่าเวลามันขนเหล็กนะผมมันจะขนแบบน้ำหนักตัวลดลงครึ่งหนึ่งถ้ามันขนเหล็กนะ เขาเรียกอะไรวะไม่ใช่ดิมันจะแบกเหล็กได้2เท่า ก็เหมือนดาวดีโคลัสแหละแบกหินได้2เท่าอะไรแบบเนี้ย นี่แหละเช้าๆแล้วไฟมอดแล้ว เหล็กยังเหลืออีกตั้งเยอะ 1,300เลยเหรอโอ้รอบที่แล้วเราก็มาฟาร์มเผื่อไว้เนาะ แล้วดูดิมันก็ได้เหล็กเยอะแล้วนะ ก็ถือว่าเผาไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราทำ spark เผาเอ้ย เอ้าเราทำเผื่อไว้แล้วนี่หว่ารอบที่แล้วโอ้ยนานจนจำไม่ได้ <laughs> เอาละฮะนี่ใช้แทนฟืนไฟก็ได้ครับผม spark powder เนี่ยใช้ได้ดีนะคือมันจุดไฟได้นานด้วยนะครับผม ก็ใช้ดีไม่ต้องไปแบบแบกฟางแบกไม้มาก็ได้เนาะ แต่ก่อนหน้านั้นคือไปแบกไม้มาเพราะว่าอยากได้ถ่าน charcoal ด้วยไง ในอนาคตเราต้องทำแบบพวกดินปืนกระสุนปืนมันก็ต้องใช้ใช่ไหมล่ะ เพราะฉะนั้นแต่อันนี้เราคือเราใช้ได้ก่อนเลย spark powder เผื่อไว้ครับผม เนี่ยแหละทรัพยากร ข้างบนเนี่ยเราจะเน้นพวกเหล็ก obsidian อะไรพวกนี้เนาะ พวกทำเหล็กสำเร็จรูปครับผมเพราะว่าเราทำแค่เป็นฟาร์มเฉยๆ จะไม่ปลูกสิ่งก่อสร้างอะไรที่มันเยอะเกินไปนะ เดี๋ยวเราไปเผาเพิ่มเราต้องเก็บเหล็กแบบมาเผาเยอะๆครับผมโอเค เคลียร์หมดแล้ววันนี้โหเหนื่อย <laughs> เคลียร์ดีก็ยันเย็นเห็นไหมโอ้ยกว่าจะเสร็จมืดเลยครับผมโอเควันนี้ โอ้เดี๋ยวพ่อไปก่อนนะจะกบกับพี่แองกิโลเดี๋ยวมาใหม่ดูดิ คือแบบโอ้โห เผานะจนหาฟาร์มเหล็กจนแบบโล่ง ต้องบอกว่าเตียนเลยครับผมวันนี้จากที่เหล็กเยอะๆเห็นไหมโอ้ยโล่งจัดเลยวันนี้ได้แบบอย่างน้อยก็ได้แบบเฮ้ยมาทั้งทีก็ฟาร์มไว้หน่อยฮะเวลาที่เราต้องใช้เหล็กในอนาคตเราลง dungeon อ่ะเราต้องใช้เหล็กเยอะนะเพราะว่าฟาร์มทำชุดทำปืนอะไรอย่างงี้เนาะก็วางฟาร์มเผื่อไว้แค่นั้นแหละครับผมไม่มีอะไรนะโห <laughs> ไอ้ตูดวันนี้ตูได้อะไรบ้างวะเนี่ยในการโอ้โหฟาร์มเหล็กก็ยันเย็นโอ้โหกว่าจะ พาลูกมาจากบนเขาลงมานี่ก็ยันมืด คือไม่ใช่หรอกมันประมาณ2 ชั่วโมงแล้วแต่มันโอ้โหท้องฟ้ามันมืดเร็ว เฮ้ย เอา คอมปี้ <laughs> เดี๋ยวพ่อจะย้ายที่ที่เองอยู่แล้วนะแหมมาบังเสาพ่อได้ คอมปี้โตละ โอเควันนี้เราได้คิดตันแล้วครับผม มา เฮ้ยเดี๋ยวนะ <laughs> ทุกคนอันนี้ ไอ้เราโอ้โห เราจะทำผลิตเนื้อเผา A15 เนื้อไดโนเสาร์เผา โอ้โหตั้งแต่เช้าจะหลดหัวค่ำนี่เขาเรียกว่าหาเช้ากินค่ำของแท้ฮะ <laughs> หาเช้าว่าไปหากินตั้งแต่เช้าโอ้โหได้กินค่ำ เอาละ เอาละ โอเคได้มาแล้วโอ้โหหาเช้ากินค่ำของแท้มาแต่อย่างน้อยวันนี้ก็ได้เหรอวะ นี่แหละเราจะได้ตุนเสบียงไว้ครับผมเสบียงคือสิ่งที่สำคัญใช่ไหม กองทัพต้องเดินด้วยท้อง เอาละครับผมได้มาแล้วครับผม ดีเลยเป็นที่ย่างเนื้อวากิวนะผมคือมันเป็นที่ย่างเนื้อสำเร็จรูปมันจะย่างได้เยอะกว่าพวกแบบแคมป์ไฟอะไรแบบนี้เนาะ ก็ถือว่าใช้ดีอ่ะมันเป็นแบบพวกของทันสมัยแล้วเราต้องอัปเกรดบ้านเราแล้วผมถ้าเราเล่นมาขนาดนี้แล้วเนาะ โอเค ซีรีส์นี้ก็น่าจะจบประมาณ100 วัน น่าจะ100 วันครับผมประมาณนี้ หรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะว่ามันต้องมีลง dungeon อะไรอีกเนาะอาจจะเยอะกว่านั้นครับผมแต่มีคนแบบว่าอยากให้ทำต่อนะจริงๆคือแบบมันตันครับผมไม่รู้จะทำอะไรไง <laughs> คือทำคลิป ARK มือถือไว้เยอะแล้วพูดจริงๆเอาคืนพี่ดีเล็กไปหน่อยเอามาทั้งหมดเลยว่ะ พ่อก็บ่นแต่บ่นขอโทษด้วยพี่ดีเล็กโอ้โห เอาเนื้อมาทั้งหมดเลยเดี๋ยวพี่ดีเล็กไม่มีกินแต่ว่าจริงๆพี่ดีเล็กหาแป๊บเดียวก็ได้เนื้อเยอะแล้วนะ คือนั่นแหละครับผมพี่ทำคลิป ARK มือถือมาเยอะแล้วมันไม่อัปเดตไงพอมันไม่อัปเดตก็ไม่รู้จะทำอะไรแล้วฮะ มันเยอะเกินไปครับผมอะไรประมาณนั้นเลยเนาะเดี๋ยวนี้เราขอถือว่าบ่นไปเลยครับผมใครอาจจะข้ามช่วงนี้อาจจะไม่ทราบเหตุผลนะครับผมคือจริงๆก็ว่าจะโพสต์บอกเลยเนาะอันนี้รอเนื้อย่างเลยนะให้เห็นเลยครับผมว่ามันได้เยอะจริงๆนะต้องบอก6 5 4 3 2 1โอ้โห12เป็นไงอ่ะโหย่างทีเดียว12คือโดยปกติเราย่างเนื้อมันจะแค่1ครับผม คืออันนี้แล้วเราใช้น้ำมันในการย่าง นั่นเลยประเด็นคือใช้น้ำมันในการย่างมันก็เลยได้เยอะนะฮะ เราจะเล่นไปเรื่อยๆเนาะซีรีส์นี้เห็นเพื่อนๆมีคนบอกว่าจะมีการอัปเดตอยู่จริงหรือเปล่ามันก็ไม่ได้ติดตามแล้วนะผม ก็เลยไม่ทราบว่า โอเค วันนี้อย่างน้อยเราก็ได้ทำเครื่องนี่แหละได้ทำเครื่องเผา <laughs> วันหนึ่งเต็มๆเลยนะคือถ้าไม่ไปติดฟาร์มกับเจ้าแองกิโลคือมันก็ได้เยอะแล้วไง โอ้ยต้องหาหินเพิ่มอีก เดี๋ยวเราจะต้องทำซีเมนต์ไว้ซีเมนต์ก็จำเป็นครับผม คือถ้าเราจะคิดจะลง dungeon ต้องมีพวกซีเมนต์อะไรไม่จำกัดเนาะ โอเค โห ตีสองครึ่ง ถ้าเรียกดาวดีคูลัสมาฟาร์ม มันก็จะได้เร็วเนาะมันก็จะได้เยอะครับผม นี่แหละดาวดีคูลัสส่งตรงจากทะเลเฮ้ย แต่เดี๋ยวไม่ได้ว่าไม่ได้ ถ้าดาวดีคูลัสมีของอยู่อ่ะ เรียบร้อยเลยนะ โอเคอย่าเพิ่งเฮ้ยฟาร์มเองดีกว่าว่ะวันนี้ยังไงคืนนี้เราก็จบที่ 2:30โอ้โหจะโต <laughs> มันจะอ้อมวันแล้วนะไอ้ปามี่ มาสไปโนพอขอแรงหน่อยนี่แหละครับผมสไปโนไม่ค่อยได้เล่นเดินเร็วเดินไวและแบกของด้วยเดี๋ยวพ่อฟาร์มให้แล้วหนูเป็นตัวแบกของไป <laughs> เอาละดาวดีคูลัส ไม่คือถ้าเรากลับเดี๋ยวขอกลับไปใจหาดรอบนี้ก่อนแล้วไปเคลียร์ของดาวดีคูลัสก่อนว่าให้ชัวร์ว่ามันไม่มีของอะไรอยู่ในตัวนะผมที่สำคัญเนาะ คือว่าจำไม่ได้ไงว่ามันมีของอะไรหรือเปล่าจะได้เรียกมาได้เพราะว่าอยู่นู่นคงไม่ได้ใช้แล้วแหละ นี่แหละตรงนี้แหละสำคัญตรงนี้มันเป็นบ้านหลักไง ตรงทะเลเอาไว้แบบฟาร์มโดโด้เฉยๆครับผม นี่แหละเราโหเป็นไงฟาร์มยามค่ำคืนสุดยอดไหม <laughs> คือวันนี้เน้นฟาร์มจริงๆฮะโอ้โหตรงแองกิโลแต่ขอโทษด้วยแองกิโลนี่ได้หินไป 5-6 พันเลยนะฮะได้เหล็กอะ5-6 พันเลยนะไม่ได้ฟาร์มแบบน้อยๆเล่นๆ